นี่ทุกคนเห็นนี่ไหม อันนี้คือจุดรั่วนะ เห็นปะมันเรืองแสงขึ้นมาเลย นี่ขนาดเป็นภาพถ่ายเฉยๆนะ ยังชัดขนาดนี้ ถ้าเรามองด้วยตาเนื้อเนี่ยจะชัดขนาดไหนเธอ แต่ตรงนี้ยังมีแสงสีม่วงกวนตาอยู่เนี่ย เพราะว่าตอนเราถ่ายภาพมาเนี่ยไม่ได้ถ่ายผ่านแว่นสีเหลือง เวลาเราเอาไปส่องงานจริงๆแล้วอะค่ะ หน้างานจะต้องใส่แว่นสีเหลืองด้วย เพื่อที่ว่าแว่นน่ะจะช่วยตัดแสงสีม่วงออก จะเห็นจุดรั่วซึมได้ชัดขึ้น นี่แค่ซึมนะ ยังไม่ได้รั่วหยดมาเป็นติ้งติ้งติ้งก็เห็นแล้วอะเนี่ย ใช้งานง่ายแล้วพอเจอจุดรั่วปุ๊บ ซ่อมเรียบร้อยปั๊บก็เคลียร์ซะค่ะ ล้างจุดที่เราเพิ่งซ่อมไปตรงเนี้ยเอาคราบเรืองแสงออก แค่นี้เองจบ ของเหลวที่อยู่ข้างในเครื่องจักรตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรทั้งนั้นค่ะ ทิ้งไว้ในนั้นได้เลย แล้วทุกครั้งที่เราจะมาเดินหาจุดรั่วซึมก็ถือไฟฉาย black light ตัวเดียวหรือไฟฉาย UV ก็ได้เดินส่องค่ะ ตรงไหนรั่วตรงนั้นก็เรืองแสงขึ้นมาอีกนั่นแหละ ใครอยากได้นะตะกร้ามีปักไว้ให้แล้ว เริ่มต้นใช้งานให้เอา ชุด Starter Kit ไปแนะนำเพราะว่าครบชุดเลย พร้อมใช้